ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขวัดบ้านป่าหวายนะคะ เลขวัดบ้านป่าหวายนะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เก้าหนึ่งห้านะคะ กับหนึ่งเจ็ดเลขก็ออกหนึ่งห้าล่างนะคะงวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วเลขสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
อ้าว
อ้าวแม่น้องระดาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่คะมื้อนี้
บ่จ้ะปวดขา
มื้อนี้ขายของบ่ไปส่งของบ่
ค่ะ เรา ไปขายจ้ะขายคือเก่าน่ะเช้ามาก็ไปขาย
อืม
ส่ง
เศร้าปวดขาแล้วเต
ไข่แน่เลยจ้ะ
บ่ได้เต้นน้ำลูกตกเตียงตัวมื้อ
เอาแล้วเป็นหยังแม่
ลูกแล้วค้าน
อืมโรคจิตตกเตียง
ลูกค้านลูกสิตกเตียงแล้วเลยโดดน้ำลูกแล้วแล้วเลยตกอันนี้แล้ว
เออ
เสร็จมาเลยผิก
เส้นพริก <laughs> เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานตั้งหลายมื้อ
อ๋อ เอาแล้วลูกเราเด้เป็นหยังบ่เอาบ่เป็นหยัง
ลูกเราบ่เป็นหยังแม่มันนี่แหละเป็นแม่นตก
เป็นยังแม่นเป็นแทน
<laughs> โอ้ยกูได้ก็ห่วงลูกหลายก็ห่วงเจ้าของเนาะ
เออกระโดดลืมลืมลืมเจ้าของหมดแล้วเว้ย
อืม
ลืมว่าเตียงมันนั่นสุดแค่นั้น
โอ้ยถ้ามันตกลงไปมันก็สิเจ็บหลายแหม
อืม
แม่นเด็กน้อยเนาะ
ความไหวแล้วเจ้าของก็บิดเอาละบัดนี้
อื มอัน เอฟ ซี เพิ่นให้มาตามเลขป้าหวายคันคันสิเว้าอีกแง่นึงเนาะคันแม่นนนทิยาไปตามตามเพิ่นอยู่วัดนี่ก็ย้านเพิ่นบ่ให้แม่นบ่คะ
มันก็สิให้อยู่ดอก
บ่
อืม
ก็เลยว่าอยากมาตาม เพราะว่าแม่น้องระดาสิรู้จักบ้านนั่นเนาะส่วนมากเพิ่นจะให้
เวลาเพิ่นมาใส่บาตรเพิ่นก็สิเอาให้เลยไหมถึงเวลามาเพิ่นก็โยนใส่อันอันเวลาใส่บาตรแล้วเนาะมันมีขันน่ะนะเพิ่นก็โยนให้
บ่ค่ะ อืม
อืม
เพิ่นบ่ได้ไปเอาอยู่วัดบ่
บ่เพิ่นเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นสิมามาสู่เช้าแม่นจ้ะ
ก็นั่นแล้วเพิ่นอยู่คนละบ้านกับนนทิยาเนาะเพิ่นก็สิว่าห้าไปใส่บาตรโอ้ยายอันนี้บ่เคยใส่บาตรจักเที่ยอยู่บ่ยากก็สิมาถามเอาเลขแล้วจัดเลยบัดนี้ก็เลยบ่มาดีกว่าถ้าถามนำ
เออ อ่า
เอ่อแม่น้องระดาดีกว่านั่นไหมคะคนที่เพิ่นใส่บาตรประจำน่ะเพิ่นว่าพาบ้านป้าหวายให้แล้วแม่นบ่ค่ะ
ให้แล้วเพิ่นว่า
อืม
ให้มาแล้วเด้อเพิ่นว่า
ไทบ้านนั่นก็ว่ามันเพิ่นจัดแล้วติปานนี้
เพิ่นจัดแล้วเพิ่นว่ามันซื้อไว้แล้ว
ไอ้งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เก้าหนึ่งห้าเนาะบ่มันถึกหมดบ้านติว่า
อืม
ก็สิถือกันอยู่จ้ะเขาเจ้าก็ถือกันอยู่มันบ่อั้นได้บ้านเพิ่น
มา บ่อ่านแม่นบ่
บ่อั้นแล้วก็บ่จ่ายครึ่ง
อ
ใจเต็ม
ืม
จ่ายเต็มเพิ่นว่า
ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นให้เก้าหนึ่งห้ากับหยังน้อยอีกตัว
กับหนึ่งเจ็ด
กับหนึ่งเจ็ดเนาะ
แม่นบ่ว่าเออแม่นไหม
เก้าหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เลขบัดดันไปออกหนึ่งห้าล่างเนาะ
จ้ะเจ้าซื้อตัดเด้เขาเจ้า
ซื้อผู้ซื้อเป็นซื้อตัดนำ
แม่นมันตรงกับเลขบ้านเพิ่นนำเพิ่นเลยซื้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้ก็ได้หา
แต่ว่าลักษณะการให้นี่พระเพิ่นสิบ่บอกว่าซื้อบนซื้อล่างซื้อตัดอิหยังเพิ่นบ่เว้า
บ่ เพิ่นยื่นให้แล้วก็เอาไปซื้อเอาเนาะ
เพิ่นยื่นให้เพิ่นไปเลย
แม่นจ้ะ
บ่เว้าหลายซ้ำพระพระเว้าน้อยๆ
เดี๋ยวเอ้าโยนให้แล้วก็เอาเขาเจ้าก็ขี่เบิ่งเอาเลขก็ไปซื้อกัน
อื ม
เวลาเขาเจ้าซื้อก็เจ้าเฮ็ดตัดหน้าตัดหลังเอาแหละเพราะเลขมันก็บ่หลายเนาะเลขมันก็เป็นคู่ส่ำนั้น
จ้า งวดนี้เพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้วเมื่อเราไปส่งขนมเพิ่นว่าเลขมาแล้วเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นเอามาแตะมื้อใด
เมื่อวานเนี่ย เช้ามาใส่บาตรเพิ่นก็เอาให้
อืมมาเมื่อวาน อืม
ลูกก็คิดว่าสิเจ้าสิมาเมื่อวานนี้แหละเช้ามา
มาได้ยากซอยงานกฐินเพิ่นแหม
เพิ่นก็เลยว่าได้มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกให้ซื้อ
อืม อืม เพิ่นบอกว่าว่ากันถูกให้ไปเฮ็ดบุญนำ
บ่บ่ได้ว่าหยังแล้วแต่เฮาดอกนะคำเฮาถือกันก็เนาะเฮาก็เอาไปให้
บ่ได้เว้าหยังเลย อืม
แล้วแต่ผู้
แล้วแต่คนจะทำ
แล้วแต่ผู้สิให้สิทำกับเพิ่น
ป่านนี้ เอฟ ซี ข่อยว่าเว้าเล่นอยู่หั่นยามใดสิถามเพิ่น <laughs> เลขโตใด ยามใดสิถามเพิ่นจักเที่ยพากันเว้าสอหน้าสอหลังอยู่อ้าว
แต่ว่าบ้านก็เจ้าอั้นได้งวดนี่
บ่
บ้านเพิ่นงานเพิ่นว่า
งวดที่ผ่านมานี่เก้าหนึ่งห้าบ่อันมันบ่เลขพระเอ่อเลขวัดเลขปู่วัดป่าหวายนี่
แม่น เพิ่นเลยว่าโอ้งวดนี้อั้นแล้วเพิ่นว่าเลขนี่
เลขวัดป่าหวายบ่อันบัดงวดนี้คืออัน
หาซื้อใช้งวดนี้เพิ่นว่าจักนำเพิ่นเพิ่นว่าบ้านเพิ่นอั้น
บ่แม่นเจ้ามือจ่ายหลายเลยคืออัน
แม่นจะมือโดนลายติงวดที่แล้ว
อยากรู้เด้บัดนี้พี่น้องโตใดคืออันเพิ่นให้มาโตใด
อาจจะแม่น
แปดห้าสอง
อ้าสัมพ่อแม่นโอ้ยเลขคุณยายพิมพ์นี่ล่ะ
เพิ่นเลยบนบนเพิ่นเลยว่าเอ้าเลขอั้นเลขอั้นเพิ่นว่า
แปดห้าสอง
นะ
สอง
กับหนึ่งกับหนึ่งแปด
อืม
เพิ่นว่ามันอั้นมันอั้นเพิ่นว่านะ
เพิ่นว่ามันอันมันอันมันอันตัวใด
อั้นหาสอง
อืม
นั่นแหละเพิ่นว่า
ตายตายตาย ก็หังแมนก็อ่านตัวเลขตัวนี้ดังก็ดอเลขห้าสอง
อืม
ตรงหลายสำนักสำแหม เพิ่นบอกว่าเน้นตัวใด
เพิ่นว่าเลขอั้นเลขอั้น อื้อข้อยก็ถามเพิ่นเนี่ยบ่เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเพิ่นว่ามีแต่ยื่นให้แล้วก็ไป
เพิ่นยื่นให้ซื่อซื่อ
ก็ซื้อเอาเพิ่นว่านี่ไปซื้อตัดเอาตัดหน้าตัดหลังเอาเพิ่นว่า
อืมตัดนะ
แต่ว่าหาซองนี่ซื้อบ่ได้แล้วบ้านเพิ่นว่ามันอั้นเพิ่นว่า
ถ้าได้ก็สิแม่นแปดห้ากับหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ
กับหนึ่งแปด ก็เลยคิดว่าหนึ่งแปดเลขนาดางวดที่แล้วตัวนี้
จ้า
ว่างวดก่อนหาศูนย์กับหาหนึ่งเนาะออกหาศูนย์ตามหาหนึ่ง
อืม แม่น
งวดนี้ต้องมา
อืมบ่แน่เด้ อ้าวพี่น้อง
ยายกกับคนตรง
เลขวัดเลขวัดบ้านป่าหวายตามมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ ผู้ใดใส่บาตรเพิ่นโยนให้ได้นะคะหลวงพ่อเพิ่นโยนให้เลยแปดห้าสองกับหนึ่งแปดอันเรียบร้อยแล้วพี่น้องแถวนี้เด้อแต่ว่าแถวอื่นอาจจะซื้อได้นะคะ
โอ้เลขหาซอง ดัง
เลขดังเลขอันเพิ่นว่าตัดเพิ่นบอกว่าตัดหน้าตัดหลังมันบ่ค่ะ
จ้าซื้อคืองวดที่แล้ว
แต่ว่าเพิ่นบ่ตัดให้เพิ่นบ่ตัดให้ให้ตัดเอาเอง
แล้วแต่ผู้ได้มัก
แล้วแต่จะจัดนะคะนะคะ หลวงพ่อบ้านป่าหวายเพิ่นให้นะคะเป็นเลขวัดป่าหวายเลขวัดบ้านบ้านป่าหวายนี่จะมีวัดบ้านวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อแต่วันนี้นี่เป็นแนวทางของ
วัดป่า
วัดป่านะคะหลวงพ่อวัดป่าเพิ่นให้ แปดห้าสองงวดที่ผ่านมานี่ให้เก้าหนึ่งห้าเลขออกหนึ่งหาล่างนะคะงวดนี้ให้ แปดห้าสองก็บ่รู้ว่าจะเป็น ถ้าตัดลงมาอาจจะเป็นห้าสองสองห้าหรือแปดห้าห้าแปดนนทิยาจะบ่ตัดจะบ่ขยายนะคะถ้าตัดหรือขยายจะเป็นเลขหลายโตทันทีนะคะ จะบ่ตัดจะบ่ขยายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นซื้อไว้แล้ว
เขาซื้อไปแล้ว
แม่แม่น้องระดาได้ถามเพิ่นว่าวันเพิ่นซื้อแล้วก็เจ้าฝันดีบ่
อันเพิ่นไปซื้ออันลงไปเพิ่นกำลังซื้อกัน
บ่
เพิ่นได้มาสดๆแต่ตอนลงไปอ่ะพากันได้พากันซื้อืเพิ่นเรียกว่าเลขอันเลขอัน
อ ม
แล้วเราจ่ายครึ่งนึงเพิ่นว่า
เครื่องนึงเขาเจ้าก็สิเอายื่นบ่
เอาแล้วว่าแต่มัน ก็ซื้อไปเผื่อมันถือ
อืม
กำขี่ที่เขากำตดมันว่าได้
<laughs> ภาษาภาษาบ้านๆเด้อพี่น้อง
<laughs> คนหมักเนาะ
แปดห้าสองเลขห้าสองนี่กัน
อืม มันคนว่ามันอันมันอันเนาะ แต่ว่าหนึ่งแปดบ่อัน
บ่หนึ่งแปดนี่บ่ดังบ้านดอกค่ะ แต่ว่าห้าสองนี่ ถ้าจำบ่ผิดมันดังทั่วไทยแล้วนี่ ตรงหลายอาจารย์แม่เลข เลข เอ่อพอหน้าชีพแรกก็มีนะห้าสองในเลขแม่ปิ้นก็มีสองหานะคะคุณยายปิ้นนะ หลายอาจารย์นะคะเขามานำกันเกิดโอ้หลายๆหลายๆช่องเพิ่นก็มี
นายสำนักจ้ะ
ก็ดังอ่ะ อ๋อพี่น้องให้มาตามก็ตามให้แล้วเด้อค่ะเลขปูเลขวัดป่าหวายนี่จะมีคลิปเดียวโค้งเดียวนะคะจบบ่มีหลายคลิปบ่มีหลายโค้งนะ
บ่มีโค้งสุดท้าย
บ่มีโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นจะให้ครั้งเดียวจบแม่นบ่
คลิปเดียวจบเลย จ้ะครั้งเดียวจบเลย
เพิ่นจะอยู่คนละหมู่บ้านคนละอำเภอกับนนทิยานะคะนะคะ
มากกระจัดหมดแล้ว
เพิ่นจะบ่ได้ไปตามที่วัดนะคะผู้ใดใส่บาตรใกล้มือมาเพิ่น เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลยนะคะคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกห้าเลขวัดป่าหวายเพิ่นให้หางเดียวเลขสามตัวคือแปดห้าสองนะคะ สองตัวก็คือหนึ่งแปดนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เก้าหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะงวดนี้ให้แปดห้าสองกับหนึ่งแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แต่ว่าตลกเด้อมีเด็กหน่อยเด็กหน่อยเพิ่นใส่บาตรน้ำยายเพิ่น มันไปบอกเลขน้ำน้ำหลวงตานี่แหละเพิ่นให้เลขมันบอกหลวงตาให้เลขเลขหลวงตาเอาเลขผมไปเด้อมันวะ
บอกค่ะ อืม อืม
สามสี่เจ็ดนั่นว่านั่นบอกหลวงตาหลวงตา <laughs> มันบอกหลวงตา
เอาคือวางสั่น
จากเด็กหน่อยใหญ่กว่านาด้าไหมจ๊ะ
บ่
ใหญ่กว่านาด้าหน่อยใหญ่หรือหน่อยแหละเป็นผู้ชายดอก พอมันใส่บาตรหลวงตาบอกเลขมันก็เลยว่าหลวงตาซื้อลืมซื้อเลขผมเด้อครับ
อืม
สามสี่เจ็ดมันวะก็จะหัวกันคนคนแถวนั้น
หลวงตาให้เลขอันให้เลขโยมโยมไปให้เลขหลวงตาอีกเอาก็เป็นเลขกลับกันเนาะมันนี่เนาะ อืม
มันก็เลยโอ้ก็เลยกินยาหัวเลยโอ้
เป็นเลขเล็กน้อยสามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
แต่ว่าในคลิปนี้มีแต่เลข วัดป่าหวายนะคะ เพิ่นก็ให้สองคู่คือเก่าแยกบนก็บ่รู้ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะเพิ่นให้สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวให้คือเก่างวดที่ผ่านมานี่เก้าหนึ่งห้า
เป็นบนหรือล่างเนาะ
กับหนึ่งเจ็ดงวดนี้ให้แปดห้าสองกับ หนึ่งแปดนะคะอ้าวจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะกันพลาดกันลืมงวดนี้เขาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะ ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงความเป็นจริงเพิ่นเขามาจากงวดแล้วแม่นอระดา
อืมงวดที่แล้วได้งวดแรกไหมดูดูได้มางวดแรกเลยงวดที่แล้ว
เขางวดที่ผ่านมานี่เขาหนึ่งหาตรงๆ เขางวดแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงเราค่อยติดตามน้ำกัน อ้าวขอบคุณแม่และน้องระดาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เอาแนวทางมาให้นะคะ
ครับ
ขอให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำนะคะจะได้ร่วม
ครับ
ให้ค่ากับเขาแม่น้องระดาที่ไปตามเลขมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ